ในคลิปนี้อยากแชร์ สาม ขั้นตอนสร้างจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น พร้อมสู้กับทุกอุปสรรคของชีวิต เฮ้ย ชื่อโทบี้ โทบี้ชอบท้าทายตัวเอง ชอบเดินออกจากพื้นที่ปลอดภัย ชอบทำอะไรก็ได้ ที่ทำให้จิตใจโทบี้เข้มแข็งขึ้น แต่สองปีที่แล้ว โทบี้ไม่ได้เป็นคนแบบนี้เลย เสียความมั่นใจในตัวเองมาก มีแต่เสียงในหัวโทบี้ที่ดูถูกตัวเองตลอด เราทำไม่ได้ เราไม่เก่งพอ หรือเราประสบความสำเร็จไม่ได้ มัวแต่คิดในทางลบ แต่ความเชื่อจำกัดมันมาจากตัวเราเอง โทบี้จะแบ่งคลิปนี้เป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการเข้าใจตัวเอง เข้าใจว่าเสียงในหัวที่ดึงเราให้กลับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย มันมาจากไหน ต่อไปคือการท้าทายตัวเอง เรียนรู้วิธีเดินออกจากพื้นที่ปลอดภัย และเผชิญหน้ากับความท้าทายเพื่อการเติบโต แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการยอมรับตัวเอง เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเอง และเห็นคุณค่าของความพยายามและการพัฒนาตัวเอง ในคลิปนี้โทบี้ไม่มีหนังสือที่จะมาแนะนำ โทบี้จะเล่าเรื่องตามประสบการณ์ของโทบี้เองเลย มา เริ่มกัน ข้อแรกคือการเข้าใจตัวเอง เราต้องถามตัวเองก่อนดูว่าความเชื่อจำกัดที่เรามีมันมาจากไหน อย่างเช่น ล่าสุดโทบี้อยู่ในยิมกำลังยกเวทอยู่ อยู่ดีๆ เห็นสาวน่ารัก อยากไปทักทายเขา แต่โทบี้กลัว เขิน ไม่กล้า หัวใจโทบี้เต้นแรงมาก โทบี้อยากไปทักทายเขา แต่มีเสียงในหัวที่บอกว่าเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้ว หรืออย่าเลย เขาฟังเพลงอยู่ โทบี้เริ่มหาข้ออ้างให้ตัวเอง ให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด ที่โทบี้ไม่ได้พยายาม แต่ความเป็นจริงมันคือใจโทบี้ที่อยากปกป้องตัวเอง ปกป้องจากความล้มเหลว ปกป้องจากการถูกปฏิเสธ ปกป้องจากการถูกวิจารณ์ เหมือนมีสองเสียงในหัวโทบี้ ไป แล้วอย่าไป สู้กันอยู่ มันชนกัน วนไปวนมา ในที่สุด โทบี้เดินไปหาเขา หัวใจโทบี้เต้นแรงมาก โทบี้ยิ้มแล้วพูดกับเขาว่า Hey, what is your name? You are cute. รู้ไหมว่าเขาตอบว่าอะไร เขาขำเว้ย แบบโคตรน่ารัก แต่เขาบอกว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ช่างมัน โทบี้รู้สึกโคตรดีที่เอาชนะความกลัวของตัวเองได้ <laughs> เหมือนโทบี้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าโทบี้ทำได้ คือการอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ปลอดภัยก็จริง แต่มันทำให้คุณมีความสุขจริงไหม อย่างเช่น อยากสร้างธุรกิจของตัวเอง แต่ไม่อยากพลาด อยากลดน้ำหนัก แต่ไม่มีความมั่นใจ อยากจีบผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่กล้า ทุกครั้งที่เราเผชิญหน้ากับความท้าทาย จะมีเสียงในหัวที่ดึงเราให้กลับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย อย่างเช่น
เราทำไม่ได้ หรือเราไม่เก่งพอ
หรือบางทีเราอาจจะหาข้ออ้างให้ตัวเอง อย่างเช่น
โอ้ วันนี้ยุ่งจริงๆ ไม่มีเวลาเลย
ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะว่าเรายุ่ง มันเป็นเพราะว่าเรากลัว อันนี้คือบทเรียนอันแรก ความเชื่อจำกัด มันมาจากความกลัว ทุกครั้งที่เรากลัว กังวล หรือเสียความมั่นใจ ให้ตั้งสติ ปล่อยวาง แล้วดึงพลังบวกเข้ามา เปลี่ยนคำพูดจากเราทำไม่ได้ เป็นเราเก่ง เราทำได้ เราต้องฝึกให้เสียงบวก เอาชนะเสียงลบ แล้วฝึกให้มันเป็นนิสัย แต่ต้องทำยังไง ข้อต่อไปคือการท้าทายตัวเอง ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้คุณต้องแช่น้ำแข็ง สิบ นาที คุณจะรู้สึกยังไง ตอนโทบี้แช่น้ำแข็ง ตั้งแต่ก้าวแรกที่สัมผัสน้ำเย็นจัด จะมีเสียงในหัวที่บอกว่า ไม่อยากเข้าไป อยากออกแล้ว จะไหวไหมเนี่ย เหมือนทุกส่วนของร่างกายโทบี้กำลังตะโกนอยู่ ให้โทบี้หยุด ให้โทบี้ยอมแพ้ แต่ยิ่งโทบี้ทน ยิ่งเสียงของความสำเร็จเริ่มชัดขึ้นในใจ โทบี้ทำได้ โทบี้สู้ได้ โทบี้เก่งกว่าที่ตัวเองคิด ทุกวินาทีที่ลำบาก มันไม่ใช่แค่ความทรมาน มันเป็นโอกาสให้เราเติบโต เวลาร่างกายเจ็บปวดหรือทรมาน จิตใจเราอยากยอมแพ้ แต่ความเป็นจริง ร่างกายเรายังไหวอยู่ ความเชื่อจำกัดมันมาจากตัวเราเอง อย่างเช่นล่าสุดโทบี้ตั้งใจจะไปวิ่งที่สวนจตุจักร ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าจะวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรให้ได้ในวันนั้น พอถึงประมาณ สิบแปด กิโลเมตร โคตรเหนื่อย ไม่อยากจะวิ่งต่อแล้ว อยากกลับบ้านจริงๆ แต่ก็เหลืออีกแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้น โทบี้พยายามกัดฟันวิ่งต่อ แม้จะเจ็บขาไปหมด โทบี้เกือบจะยอมแพ้ จนอยู่ดีๆ ยามมาไล่โทบี้ออกจากสวน บอกว่าอีก สิบห้า นาทีสวนจะปิดแล้วนะ ความกดดันมันมาเต็มที่ อยู่ดีๆ มีพลังเฉย โทบี้เริ่มวิ่งเร็วขึ้น วิ่งแบบที่ไม่เคยวิ่งมาก่อน เหมือนพลังนี้มันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรก แต่โทบี้จำกัดมันเอาไว้เอง วิ่ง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  จนในที่สุด โทบี้มาถึงประตูสวนทันเวลาพอดี โทบี้รู้สึกโคตรดี รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ที่สามารถวิ่งผ่านความท้าทายนี้ได้สำเร็จ อันนี้คือบทเรียนอันที่สอง ความเชื่อจำกัดมันมาจากตัวเราเอง ในขณะที่จิตใจเราอยากยอมแพ้ ความเป็นจริงร่างกายเรายังสู้ได้อีกเยอะ คุณเก่งกว่าที่ตัวเองคิด ยิ่งเราทนกับการแช่น้ำแข็ง ยิ่งเราทนกับการวิ่งไกลๆ ยิ่งเราจะเอา mindset นี้ไปใช้ได้กับครั้งต่อไปที่เราเจอความท้าทาย คือความเป็นจริงเราไม่ต้องวิ่งหรือแช่น้ำแข็งก็ได้ แต่ขอให้ทำอะไรที่ท้าทายและลำบากก็พอ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ท้าทายเรา มันจะไม่เปลี่ยนแปลงเรา ประเด็นคือ ยิ่งเราท้าทายตัวเอง ยิ่งจิตใจเราจะเข้มแข็งขึ้น ยิ่งจิตใจเข้มแข็งขึ้น ยิ่งเราพร้อมสู้ชีวิต ข้อสุดท้ายคือการยอมรับตัวเอง เวลาคุณมองตัวเองในกระจก คุณเห็นอะไรบ้าง คุณชอบในสิ่งที่คุณเห็นอยู่หรือเปล่า คุณรักตัวเองจริงๆไหม บางทีคุณอาจจะตอบว่า เราอยากรวยกว่านี้ เราอยากหล่อกว่านี้ เราอยากเก่งกว่านี้ เราอยากมีชีวิตดีกว่านี้ เรารู้ว่าเราทุกข์ แต่ทำไมเราไม่ลงมือสักที แทนที่เราจะเผชิญหน้ากับปัญหา เราค้นหาความสุขชั่วคราว เอามาใช้ปิดบัง ความทุกข์ในใจ อย่างเช่น ก่อนหน้านี้โทบี้จะหนีปัญหา ด้วยการกินเหล้า ดูดกัญชา เล่นเกม หรือเล่นมือถือ แต่ถ้าเรามองดีๆ เห็นด้วยไหมว่า โทบี้หลอกตัวเองอยู่ตอนนั้น ความสุขชั่วคราว เอามากลบความทุกข์ โทบี้ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ แต่แก้ที่ปลายเหตุ เหมือนโทบี้ไม่ได้อยากยอมรับความจริง ไม่ได้อยากยอมรับว่าโทบี้มีจุดอ่อนที่ต้องพัฒนา ไม่ได้อยากยอมรับว่าถ้าโทบี้อยากมีชีวิตดีกว่านี้ มันคือความรับผิดชอบของโทบี้เอง คือการเดินออกจากพื้นที่ปลอดภัย มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ ยังไงเราก็ต้องเจอความลำบาก ความท้าทาย ความล้มเหลว แต่เรามองข้ามว่ามันคือสิ่งพวกนี้ที่ทำให้เราเติบโต อันนี้คือบทเรียนอันสุดท้าย ถ้าเรายอมรับว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต จะไม่มีอะไรขวางเราได้ ยอมรับความทรมานตอนแช่น้ำแข็ง ยอมรับความท้าทายตอนวิ่ง ยอมรับความจริงตอนมองตัวเองในกระจก ตั้งเป้าหมาย ขยันทำงาน แล้วกล้าที่จะล้มเหลว จะสำเร็จหรือไม่ก็ว่าไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราก้าว เราไม่ยอมแพ้ แล้วเราเติบโต คนที่มีจิตใจเข้มแข็ง มีวินัย คิดในทางบวก ทนความเครียด แล้วไม่ยอมแพ้กับอะไร แต่ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจิตใจ ถ้าคุณพร้อมแล้ว แล้วพร้อมที่จะท้าทายตัวเอง แนะนำให้ดูคลิปต่อไป ลองแช่น้ำแข็งสักครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วคุณจะเรียนรู้ว่า คุณเก่งกว่าที่ตัวเองคิด เพราะว่าความเชื่อจำกัด มันมาจากตัวเราเอง โชคดี